สวัสดีครับผมพบกับ Prajak DIY Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมได้แผงอะมอร์ฟัสมาทดสอบนะครับ ได้1แผงนะครับ ผมเลยมาต่อ ใช้กับอะไรมาดูนะครับ นะ อันนี้แผง 140 วัตต์นะครับไอ77 โวลต์นะครับ ต่อมานะครับ นี่สายนะครับ สายมานี่ นะครับ ลงมานี่ครับ มาเข้าปลั๊กนี่ครับ มาเข้าปลั๊กนะครับปลั๊กตัวนี้ผมไม่ได้ใช้เบรกเกอร์นะผมใช้โดยตรงจากแผงเลยนะครับ พอเข้าปลั๊กเสร็จปุ๊บอันนี้คือสาย ไปหากล่องรับสัญญาณนี่ครับ กล่องรับสัญญาณนะครับกล่องรับสัญญาณ จาน ตัวนี้นะครับจานทึบ นะครับ ผมเปิดใช้งานระบบนะครับมันจะมีผมแยก มันจะมีข้างในเนี่ยที่ผมเคยทำให้คลิปให้ดูนะครับมันจะมี โวลต์3โวลต์มี15โวลต์มี28โวลต์นะครับ ผมก็เลยแยกมาใช้ระบบ12โวลต์นะครับใช้กับพัดลม นะ ก็นี่ครับสายพัดลมนะอันนี้สาย12โวลต์นะครับ ใช้ระบบ12โวลต์
เขาจะเอาจักรยาน
นะครับ มาเข้ากับตัวนี้นะครับมาเข้ากับ เต้ารับตัวนี้นะครับแล้วก็ต่อจากเต้ารับตัวนี้นะครับใช้ปลั๊กตัวนี้นะครับ อันนี้แค่ทดสอบก่อนนะครับทดสอบให้ดูก่อนนะครับ มาจ้ำกับปากคีบนะครับปากคีบของพัดลมนะ แดงดำนะครับ ก็ไปนี่ครับ เปิดแล้วนะครับนี่ ใช้สายไฟไปนี่นะครับ สายไฟมานี่นะครับ นี่ครับพัดลมหมุนนะครับพัดลมเพดาน12โวลต์นะครับ หมุนไม่ค่อยแรงนะครับหมุนอาจจะไม่แรงแต่ก็เย็นอยู่นิดนึงนะครับดีกว่าไม่ได้ใช้ดีกว่าปล่อยไว้ไม่ได้ใช้นะครับผมก็เลยว่า นี่นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้นะตัวนี้ครับน่าจะ ถ้าผมจะไม่ผิด12โวลต์ ความเส้นผ่าศูนย์กลางของมันอยู่ประมาณ20 นิ้วนะครับตัวนี้ นะครับ ก็เย็นระดับหนึ่งนะครับ นี่ครับต่อมานะ อาจจะรกๆหน่อยนะครับเพราะ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะอยู่ สวนนะครับ นะ ก็นี่ครับแผงเดียวระบบง่ายๆเดี๋ยวต่อไปผมจะ เอา อะไรที่มัน เอาระบบเอาอะไรที่มันกินไฟ24 โวลต์มาต่อดูนะครับว่ามัน จะใช้งานได้ไหมนะครับเพราะว่าไอ้กล่องตัวนี้มัน ผมดูแล้วมัน คาปามันเล็กๆนะครับกล่องมันเล็กเองนิดเดียวนะครับมันวัตต์อาจจะไม่พอนะ วัตต์อาจจะไม่พอนะครับ แต่ว่า ก็ใช้ได้นิดนึงนะครับใช้ได้ระดับหนึ่งอยู่นะครับดีกว่าปล่อยให้มันเสียนะครับ ก็เหลือชาร์จแบตนะครับผมยังไม่ได้ทำการชาร์จแบตให้ดูนะ เดี๋ยวผมวัดโวลต์ให้ดูแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดไฟมาจากแผงให้ดูก่อนนะครับ จิ้มนะครับปึ๊บ นี่75 โวลต์นะครับแผงเดียวนะครับนี่75 โวลต์เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวมาวัดไฟออกกันดูนะ ดำขั้วนี้นะครับดำขั้วนี้แดง ขั้วนี้นะ เหลือ7 โวลต์นะครับ เพราะว่ามันมีโหลดพัดลมนะครับเหลือ7 โวลต์ ตัวนี้ ทำมือเดียวก็ ยากๆหน่อยนะครับตัวนี้30 โวลต์นะครับ นี่ช่องนี้นะครับช่องนี้30 โวลต์นะ ช่องนี้ปกติจะเป็น12 โวลต์นะครับช่วงนี้แต่มันมีโหลดนะครับก็จะเหลือแค่6 โวลต์7 โวลต์เดี๋ยวผมจะต่อ ลองต่อ30 โวลต์ดูนะไอช่อง2นี่3 โวลต์นะครับ2 โวลต์3 โวลต์นะชาร์จแบต ลิเธียม18650น่าจะได้นะครับตัวนี้นะ3 โวลต์เนี่ยนะครับ เนี่ย นะช่องเนี้ยนะครับ เนี่ยนะครับ3 โวลต์นะ เดี๋ยวผมจะลองต่อเข้ากับ30 โวลต์ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ครับต่อแล้วนะครับต่อ30 โวลต์แล้วนะครับต่อเข้ากับ terminal ตัวที่วัดได้30 โวลต์แล้วนะครับจะใช้ระบบ12 โวลต์มันจะได้ไหมนะครับผมจะลองเปิดเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวดูพัดลมครับทีนี้ พัดลม ไม่หมุนเลยนะครับ เหมือนวัตต์มันไม่พอนะครับ โวลต์มันได้อยู่นะแต่วัตต์มันไม่พอนะครับ เนี่ยนะครับ ต้องใช้12 โวลต์เหมือนเดิมนะ ถึงจะทำงานนะครับ เดี๋ยวขอวัดโวลต์ดูก่อนนะ นี่เหลือแค่นี้เองนะครับมันโหลดไปเยอะนะครับไม่ได้นะ ต้องใช้ กับ2โวลต์เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อนนะ นี่ครับมาใช้12โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ใช้12โวลต์เหมือนเดิมนะ เปิดครับทีนี้ ดูพัดลมครับ นะครับ หมุนอยู่นะครับได้อยู่นะจะได้แค่12นั่นแหละนะครับ ก็ สรุปว่า กล่องเนี้ยนะครับกล่องนี้จะ วัตต์ได้แค่10วัตต์เองนะครับ วัตต์ไม่พอนะ กล่องเนี้ยนะครับ ตาม name plate เขาเนี่ยนะครับ เนี่ย max 10วัตต์เนี่ยนะครับอาจจะ ใช้ได้กับพวกอุปกรณ์ที่ ไม่เกิน10วัตต์ นะครับแต่พัดลมตัวนั้นมันประมาณ15วัตต์หรือ18วัตต์นี่แหละนะครับพัดลมที่ผมใช้อยู่ในข้างในเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้มันดึงแล้วก็ดึงโหลดไปเยอะแล้วก็โวลต์ตก แล้วก็ พัดลมทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพไม่เต็มที่นะครับเย็นแค่ระดับหนึ่งนะครับ เนาะ ก็ดีกว่าเอากล่องไปทิ้งนะครับผมเอามาแปลงลดโวลต์จาก75โวลต์เนี่ยให้มันเหลือแค่12โวลต์เอาไปใช้งานเนี่ยนะครับ ก็ถือว่า โอเคอยู่นะครับถือว่าไม่ได้ไปซื้ออะไรที่มันเยอะ เสียดายตังค์นะครับซื้อ ไอ้อะไรเนี่ยบัค มาอีก100กว่าบาทนะครับ ก็ถ้ามีตังค์ก็จะซื้อบัคมาลดแรงดันเอาก็ได้นะครับบัคที่มันลดแรงดันจาก75โวลต์เนี่ยนะครับให้เหลือให้ปรับได้เนี่ยนะครับ ปรับโวลต์ได้ปรับแอมป์ได้เนี่ย ก็ดีนะครับแต่ผมมาทดลองกล่องตัวนี้ให้ดูก่อนนะครับที่ว่าผมจะเคย คลิปที่แล้วผมจะเคยเอามาทดลองการชาร์จแบตนะ น่าจะไม่ได้หรอกนะครับชาร์จเดี๋ยวชาร์จได้อยู่ชาร์จพวกแบตลิเธียมไม่น่าจะได้นะครับ ต้องลองดูนะครับ เพราะมีไฟ3โวลต์อยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะ ใช้ได้หรือเปล่านะ มีไฟ3โวลต์เนี่ยลิเธียมมันอยู่ที่ 3.7 หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ 3.7 โวลต์ เต็มที่นะครับ เนี่ย3โวลต์เนี่ย ช่องเนี้ยนะครับ แต่12โวลต์เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับถ้าจะเอามาต่อเข้ากับ charger ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองจะต่อเข้ากับ charger ดูตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ชาร์จแบต12โวลต์ดู ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะได้อยู่แต่ว่าช้านะครับผมคิดว่าน่าจะชาร์จได้แต่ว่าช้านะครับ แอมป์มันไหลน้อยนะผมคิดว่านะ เราต้องลองดูนะครับเดี๋ยวผมได้แบตมาก่อนนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยว มีอะไรอาจจะชาร์จแบตนี่แหละนะครับ เดี๋ยวผมรอแบตอยู่ผมสั่งไปแล้วนะครับ แบตผมสั่งไปแล้วนะ สั่งไป แบต12 โวลต์สั่งมาลูกหนึ่งนะครับว่าจะมาลองชาร์จ เอาตัวนี้แหละชาร์จนะครับ เอา charger นี่แหละนะครับ แต่ว่าต่อ แรงดัน 18 โวลต์เนี่ยเข้ากับ charger ให้ charger ชาร์จลงแบตนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ